พิชิตใจลูกค้าใน 3 วินาที หากคุณใช้เวลาน้อยในการทำให้ลูกค้าชอบคุณ หรือที่เรียกว่าเป็น first impression กระบวนการปิดการขายเนี่ยจะง่ายมากขึ้น และในทางตรงกันข้าม ถ้าหากคุณน่ะไม่สามารถทำให้ลูกค้าชอบคุณภายใน 3 วินาที กระบวนการปิดการขายก็จะยาวนานมากยิ่งขึ้น 3 คำหากคุณใช้บ่อยๆ หรือว่าใช้จนติดปากแล้วจะทำให้ลูกค้าชอบคุณมากยิ่งขึ้น คำแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นคำว่าดีมาก แล้วก็ต่อท้ายเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดีมากเลยนะคะ กับข้อมูลที่ให้มาถือว่าเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะคุณ A คำว่าดีมากค่ะ จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามีคนสนับสนุนเขาไม่ขัดแย้งเขา แล้วก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยชอบคุณมากยิ่งขึ้น คำที่2ค่ะ นับถือแล้วก็ตามด้วยคำบางอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นับถือคุณ A เลยนะคะ ที่ตัดสินใจเปิดบริษัทตั้งแต่อายุยังน้อย และหลังจากนั้นเราค่อยเล่าเรื่องคำว่านับถือจะทำให้ลูกค้ารู้สึกภาคภูมิใจ อะไรก็ตามที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกภาคภูมิใจสนับสนุนเขา ก็จะทำให้เขารู้สึกชอบมากยิ่งขึ้นกับคนที่อยู่ตรงหน้านั่นเอง ข้อที่3ค่ะ เป็นเหมือนกันเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยเหตุการณ์ ยกตัวอย่างเช่น เป็นเหมือนกันเลยค่ะคุณ A ก่อนที่ทรายเองเนี่ยจะตัดสินใจซื้ออะไรบางอย่างนะคะ ก็จะต้องมีการปรึกษาคนที่บ้านก่อน เพราะเนื่องมาจากว่าคนที่บ้านเนี่ยเป็นคนที่เรารักแล้วก็ห่วงใยมากที่สุด แน่นอนค่ะ เราจะต้องนะคะไปปรึกษาที่บ้านก่อน เห็นไหมคะ ถ้าหากว่าเราพูดคำว่าเป็นเหมือนกันเลย จะรู้สึกว่าไม่กดดัน หรือว่าเป็นพรรคเป็นพวกเดียวกันกับเขาเข้าใจเห็นอกเห็นใจเขา แล้วก็สิ่งนี้ล่ะค่ะ จะทำให้ลูกค้าชอบคุณมากยิ่งขึ้น จริงๆแล้ว 3 คำนี้คุณได้ยินบ่อยๆ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้นำมาใช้มันอย่างคุ้นชินแล้วก็ติดปาก ถ้าหากว่าใช้ 3 คำนี้อย่างคุ้นชินแล้วก็ติดปาก ก็จะทำให้ลูกค้าชอบคุณมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณได้ใจลูกค้าแล้วอะค่ะ การนำเสนอสินค้าแล้วก็บริการก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย